ใครเศร้าใครเหงาใครหงอยดูรายการนี้แล้วจะ หายเหรอไม่เป็นหนักกว่าเดิมถ้าเวลาเราโดนค้อนทุบแบบไร้น้ำหนักเราจะเป็นอย่างไรไปดูกัน สวัสดีครับเฮ้ยสวัสดีครับเฮ้ยถูกแล้ว ทุกคนครับวันนี้เรามาพบกับรายการ คืนความสุขสวัสดีครับกับรายการคืนความสุข กับ น้ำ เฮ้ย ทุกคน ผมดำน้ำมาอยู่นะเรา มาส่องข้างล่างดิเอ้ยนี่มันคืออะไรอ่ะ เอ้า มันมาอยู่เนี่ยและนี่คือเสาสัญญาณ 4G ที่ส่งความสุขไปให้ทุกคนเราจะทำการยิงตัวเองด้วยเอ้ย กดผิดไปแล้วนะทุกคนผมจะทำการยิงตัวเองไปที่เสา 4G ไปแล้ว โอ้ my god กับร่างกายที่อ่อนแรงวันนี้เราจะพาทุกคนไปเอาลื่นหินเอาโอ้ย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  ถ้าเวลาเราลื่นหินสภาพเราจะตกเป็นอย่างนี้ ถ้าเวลาเรายืนอยู่ลาวาแล้วเราเป็นลมเราจะภาพเป็นอย่างนี้โอ้ นี่คนติดไฟ เฮ้ยโอ้นี่คือคอนมหาปะไลโอ บี้ไปเลยครับ ให้ดูจากมุมสูงเฮ้ย ไม่เป็นไรทุกคนเรามีความแข็งแกร่งระดับ10ไปแล้วทุกคนครับเจอกันไปแล้ว วันนี้เราจะล่องลอยไปในอากาศ อากาศ เดี๋ยวทุกคนใครมีประสบการณ์เคยอยู่ในอวกาศบ้างซึ่งไร้แรงโน้มถ่วงและนี่ก็คือคนที่ไร้แรงโน้มถ่วงครับ ไปแล้ว ทุกคนครับผมจะพาทุกคนบินไปสู่อวกาศโอ้โห โอ้ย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 สะพานสายลุง ใบโฟด โอ้ย ตัวอะไรตัวอะไรอ๋อเขาคือมนุษย์ยักษ์เฮ้ยโดนน้ำดูดเอ้ยโอ้ยโอ้ย อย่า ลื่นเอาอีกแล้วโอ้ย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  ลื่นโอ้ ทุกคน คืนความสุขให้คนดู หลบไปหนูไอ้หนู รอพี่ด้วยไอ้หนู รอพี่ด้วยเฮ้ยหนูหาย ไอ้หนูหายไปแล้ว เมื่อไหร่จะถึง คนครับนี่คือการหลบ นี่คือการหลบ The Matrix ครับผม นี่นะ และนี่คือการสวนขึ้นไป เฮ้ยอย่ามาสวนดิโอ้โห และนี่คือการยิงตัวเองครับผมไปแล้วลอยไปในอากาศครับผม body check ครับผม body check body check ยิงไปแล้ว ครู และนี่ก็คือมือตบ แห่ง อะไรดีแห่ง ตบไปแล้วโอ้โห โดนตบ ใครมีประสบการณ์โดนตบมั่งเป็นอย่างนี้เลย เฮ้ยเราจะบินไปไหน ช่วยด้วย ช่วยด้วยเอ้ย ติดอะไรนี่ เฮ้ย ตกใจหมดแห่งเฮ้ยแห่งเฮ้ยแห่งแห่งแห่งทุกคนเฮ้ยเมื่อกี้คืออะไรอะ ซอมบี้ ตกใจหมดเลยเดี๋ยวโอ้ยแล้วก็โดน ทุกคนครับเราจะพาทุกคนขึ้นลิฟต์แบบความเร็วสูงที่ไม่เคยมีที่ไหนในโลกมาก่อน ไปเลย จูด แค่นี้เหรอแป้วเอือเอือเอือเอะอะเอืออะโอเอะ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 อะแอะแอะ เละและนี่ก็คือการที่เราตกบันไดแบบสไลเดอร์ โอ้พื้นสวยเหลือเกินพื้น ช่างดีเหลือเกินเอ้ยทำไมเราเป็นอย่างนั้นอ่ะเอ้ยเราหมุนได้ด้วยทุกคน เราหมุนได้ เฮ้ย เอาดีๆมีบอยก่อน เฮ้ย เราจะหมุนแบบนี้ ฟู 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 นี่คือความชิลระดับเทพครับเพลงมา รายการคืนความสุขให้ทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยภาพมันเบี่ยงภาพมันเบี่ยง คนเมา ทุกคนเกิดอะไรขึ้น ถ้าเวลาเราโดนค้อนทุบแบบไร้น้ำหนักเราจะเป็นอย่างไรไปดูกัน ปุ้งโอ้โห เฮ้ย โอ้โหทุกคน ไปแล้ว ไปแล้ว โอ้โหลอยเร็วขึ้น คนครับข้างบนจะมีอะไรเราจะลอยไปบนอวกาศและนี่ก็คือตกจากท้องฟ้าความสูง 4,789 ล้านฟิต ดูนะทุกคนเราจะตกลงไปแล้วนะ อ้าวเฮ้ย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  I am Iron Man I am Iron Man ทุกคนผมมาแล้ว I am Iron I เฮ้ย อ้าว เลย อ้าว เน็ตหลุด โอ้สระว่ายน้ำเอ้ยทำไมมันขาวขนาดนั้นอ่ะ มันมองไม่เห็นอะไรเลยเนี่ย เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย ไททันทุกคนคนเห็นนั่นไหม มันคือตัวอะไร จะเข้าไปดูใกล้ๆทุกคน เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ไม่นะ ไม่เราต้องหนีก่อนแล้วทุกคนไม่ไหวแล้วน่ากลัวเฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ มันน่ากลัวเกิน ว้าว นี่คือเขาเกาะหน่อยเอ้า หยุดเข้าไปในรองเท้าเลยเหรอ คุณเป็นใครอ่ะคุณเป็นใครมาดิเอาแล้วนะ เอ้าทำไมมันไม่เหวี่ยงอ่ะ ไปปิดทำไมเนี่ย เปิดแล้วนะทุกคน ไปแล้วครับว้าว มันเหวี่ยงได้ดีมากเลยทุกคนโอ้โหเอ้ยขาใครเนี่ย เอาเฮ้ย เอาเดี๋ยว เดี๋ยว เกิดอะไรขึ้นเนี่ยเกิดอะไรขึ้นมีใครบอกได้ไหมงงคนครับเราจะ ไม่ทันได้พูดเลย ไหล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 อย่าตกดิ เฮ้อ ลูกโป่งไม่มีอากาศลอยไม่ได้ครับผม เพื่อ เละ วันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับพับกบและปลบเล็บแบบกับแก็บจับแก็บกับอุโมงค์แห่งความ ไป1 2 3ไปแล้ว ว้าว ว้าวโอ้โหโอ้โหโอ้ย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 ลอยอากาศ เห็นหญ้านั่นไหมสวยงามไหม พบกับร้านอาหารเจ้านนท์นะครับผมไม่ใช่อันนี้คือ คืนอ้าว โดนอะไรอ่ะ เฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ เฮ้ย เขาทำยังไงอะทุกคน กระโดดลงไปเหรอแค่กระโดดลงไปเท่านั้นไปแล้ว วู้ฮู้ฮู้วันจี้จำ บันจี้จำ ว้าว บันจี้จัมไปเลยนี่ทุกคนใครเคยเล่นบันจี้จัมบ้าง บันจี้จัมไปแล้วทุกคนครับผมโอ้ นี่ก็คือบันจี้จัมแบบคลาสสิกนะครับผม แล้วเราจะเพิ่ม jetpack เข้าไป one two three ยิงแบบ jetpack ไปเลย แอะว้าว เฮ้ยดูทุกคนดิทุกคนดูผมดิ ค่อยๆไหล เฮ้ย ซอมบี้ อุ้ย อย่านะ เอ้ย มาเดมาเดมาเดผมจะพาซอมบี้ไป กระโดดกันหนึ่งสองสามไปกันเลยซอมบี้ ปรับอีกภาพมุมนึง ทุกคนครับผมจะพาทุกคนมากันเอ้ย อ้าว เละ ดึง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 เฮ้ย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 เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยเอาเฮ้ยเอาอะอืออืออือเอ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 อ shake body ไป shake body ด้วยกันทุกคน ดึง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  เออ นี่ครับนี่ก็คือท่าของคนเรา เต้น และนี่ก็คือการมองอ้าวโอ้ย ไปหมดแล้ว เราจะเต้นไปด้วยกันทุกคนครับเราจะเต้นไปด้วยกันเราจะเต้นไปด้วยกัน ล่องลอย ถ้าเรามีเวลามานั่งหมุนหัวอย่างนี้คงจะสนุกน่าดูณที่แห่งนี้ที่ที่มีความสุข ไปแล้ว เอ้ย นี่คือวิชา ขั้นเทพ ไม่เป็นไรเลยครับ ทุกคนเราจะจากกันไปด้วย one two three โอ้โห ไปแล้วทุกคนครับพบกับรายการคืนความสุข ให้ทุกคนนะครับผม ถ้าใครชอบเนี่ยอย่าลืม กดไลค์กดแชร์ กดติดตามกับช่อง เจ้านนท์ด้วยนะครับผมทุกคนครับอย่าลืมนะผมมีเพจ Facebook เจ้านนท์ด้วยนะอย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์คลิปก็ได้ล่ะสำหรับวันนี้คืนความสุขให้แล้วนะไปแล้วอย่าลืมมีความสุขกันด้วยล่ะบ๊ายบาย